สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสรุปเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะคะ ดิฉัน นางสาวมนัสนันท์ มณีบู่ เลขที่ สามสิบสอง ห้อง สี่ทับยี่สิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑามาศภูมิยิ่ง เลขที่ ยี่สิบ ชั้น ม สี่ทับยี่สิบ ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ผู้แต่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้นามปากกาว่ารามจิตติ ลักษณะของหัวใจชายหนุ่มนะคะ เป็นนวนิยายขนาดสั้น ใช้การเขียนจดหมายเล่าเรื่องเป็นตอนๆต่อเนื่องกันไป มีทั้งหมด สิบแปด ฉบับ ตีพิมพ์ครั้งแรกในหนังสือพิมพ์ ดุสิตสมิธรายเดือน เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
แนวคิดของเรื่อง หัวใจชายหนุ่มมีเนื้อหาแสดงให้เห็นการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในสังคมไทย โดยนำเสนอผ่านชีวิตของหนุ่มนักเรียนนอกที่เพิ่งจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ มีการใช้ภาษาที่เหมาะสมกับเนื้อเรื่อง เพื่อถ่ายทอดความคิดเห็นและสภาพสังคมไทยในขณะนั้น หัวใจชายหนุ่มหมายถึงความรู้สึกความคิด ทัศนะและอารมณ์ของคนวัยหนุ่ม เมื่อผ่านพ้นช่วงวัยนี้ไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ฉบับที่หนึ่งนะคะ นายประพันธ์ได้เขียนขึ้นระหว่างที่นายประพันธ์เนี่ยกำลังนั่งอยู่บนเรือแล่นผ่านทะเลแดง นายประพันธ์ได้เล่าบรรยายถึงความรู้สึกที่เสียใจที่ต้องกลับมาประเทศไทย และดูถูกประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของตน ว่าไม่ศิวิไลซ์เหมือนอังกฤษเลย และได้เล่าถึงประสบการณ์ที่พบเจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอคือมิสมิลเลอร์ หญิงสาวที่มีลักษณะคล้ายกับแฟนเก่าของเขาที่ชื่อลินลี่ และทั้งคู่ได้พูดคุยกัน จนรู้ว่าเธอเนี่ยจะลงที่ประเทศอียิปต์ พอถึงที่หมายนะคะ นายประพันธ์แอบหวังว่าเธอจะมีท่าทีที่เสียใจที่ต้องจากกับเขา แต่ไม่เลย เธอมีคู่ครองรักมารออยู่ที่ท่าเรืออยู่แล้ว
ในฉบับที่สี่ นายประพันธ์เล่าว่าได้พบเจอผู้คนมากมาย หลังจากนั้นแนวคิดของคุณพ่อของเขาที่ไม่คิดว่าคนจะได้ดีด้วยความสามารถของตน และการเข้ารับราชการในพระราชสำนัก ซึ่งตำแหน่งทั้งหมดนั้นเต็มหมดแล้ว คุณพ่อของเขาเลยใช้เส้นสาย โดยการไปคุยกับเจ้าคุณผู้สำเร็จราชการมหาดเล็ก แต่ก็ไม่สำเร็จ นายประพันธ์จึงขอคุณพ่อของเขาทำอาชีพค้าขาย แต่ถูกปฏิเสธ เพราะท่านเห็นว่าการค้าขายนั้นไม่เห็นหนทางที่จะเป็นใหญ่เป็นโตได้ นอกจากนี้นายประพันธ์ได้เล่าถึงการโดนจับคลุมถุงชนของตนกับแม่กิมเน้ย ลูกสาวอากรเพ้ง โดยยืนยันจากคุณพ่อของเขาว่าเธอเป็นคนดีเหมาะสมกับเขาทุกอย่าง แต่ความคิดเห็นต่างกัน เลยทำให้ทะเลาะกัน โดยสรุปได้ว่าให้ไปดูตัวกันเสียก่อน และยังได้เล่าถึงการพบปะผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชอบในโรงภาพยนตร์พัฒนากรอีกด้วย ในฉบับที่ห้า นายประพันธ์ได้เล่าถึงการได้เข้ารับทำงานราชการในตำแหน่งราชการในกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์ว่ายังไม่มีอะไรพิเศษนัก และการดูตัวแม่กิมเนย เขาบอกว่าหน้าตาของหล่อนนั้นเหมือนนางซุนฮูหยิน การแต่งกายค่อนข้างพะรุงพะรังเหมือนต้นคริสต์มาส ยังไม่ถูกใจเขาเท่าไหร่ นอกจากนั้นเขาได้เล่าถึงผู้หญิงที่เจอที่โรงภาพยนตร์พัฒนากรที่ตนได้ไปสืบมา เธอชื่อนางอุไร พันโสภณ ลูกสาวของพระพินิจพัฒนากร หล่อนเป็นผู้หญิงสมัยใหม่แท้ ไม่กลัวผู้ชาย ซึ่งนางประไพ น้องสาวของตนนั้นก็รู้จักเธอ เขาจึงหวังว่าตนจะได้รู้จักกับนางอุไร เขาให้ความเห็นว่าถ้าได้รู้จักกับแม่อุไร จะพอทำให้คิดถึงประเทศอังกฤษได้ และจะทำให้ชีวิตน่าอยู่มากขึ้น
ฉบับที่หกเขียนขึ้นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม นายประพันธ์ได้เล่าถึงการพบแม่อุไรในคืนวันที่ สอง มกราคม จากประไพที่ได้นัดเชิญให้เขาไปดูแต่งไฟทางลำน้ำให้ หลังจากนั้นก็ได้พบปะกันหลายครั้ง เขานั้นชมว่าแม่อุไรสวย น่ารัก น่าพึงพอใจในหลาย ๆ เรื่อง พูดถึงประเพณีเมืองไทย พี่น้องจูบกันไม่ได้ แตกต่างจากฝรั่ง และได้พูดถึง
นางกิมเนยที่หลังจากเขาได้เดินผ่านหน้าร้านคุณภักดีไปกับนางอุไร เธอก็โกรธยกใหญ่และไม่คุยกับนายประพันธ์อีก
ฉบับที่เก้าเขียนขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นายประพันธ์ได้เล่าว่าตนนั้นได้แต่งงานกับแม่อุไรตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หลังจากที่เขากลับมาจากหัวหิน เขาได้ไปขอให้คุณพ่อจัดงานแต่งให้กับเขาและนางอุไร แต่ท่านไม่เห็นด้วยด้วยความที่ว่านางอุไรเป็นคนที่รู้จักผู้ชายเยอะ และให้ดูกันไปก่อนประมาณหนึ่งปี
แต่นายประพันธ์ปฏิเสธการรอคอย คุณพ่อของเขาจึงจัดการขอแม่อุไร และเมื่อแต่งงานกันแล้ว จึงได้ไปฮันนีมูนที่หัวหิน
ฉบับที่ สิบเอ็ด เขียนขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน นายประพันธ์ได้เล่าถึงบ้านใหม่ของเขา โดยปกติแล้วบ้านควรจะเป็นสถานที่พักผ่อนอันพึงใจ สุขใจที่ได้เห็นภรรยาของตน แต่เขานั้นกลับไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น เขากับแม่อุไรกลับจากเพชรบุรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ด้วยสาเหตุที่ว่าเธอนั้นเบื่อการอยู่หัวเมือง และเมื่อถึงกรุงเทพก็ไม่มีใครไปรับ ทำให้เธอนั้นโกรธ แต่ก็บอกว่าหลังจากที่ขึ้นจากเรือค่อยทะเลาะกัน เพราะการทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นมันดูไม่งดงาม
พอมาถึงบ้านใหม่ที่ดูไม่พร้อม สียังทาไม่แห้ง เครื่องของยังจัดไม่เสร็จ เกิดการไม่เข้าใจกันขึ้นเล็กน้อย และในวันต่อๆมา มีเหตุการณ์ที่ทำให้ขัดใจกันเรื่อยๆ ไม่ว่านายประพันธ์จะทำอะไร แม่อุไรบอกว่าเขานั้นผิดเสมอ จนทำให้นายประพันธ์รู้สึกเหมือนไปโรงเรียนเมื่อกลับบ้าน
ฉบับที่สิบสองเขียนขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน นางอุไรได้แท้งลูกและได้หมดรักกับนายประพันธ์ หลังจากที่เธอหายดีเธอก็เอาแต่เที่ยวเล่นใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเป็นหนี้สิน ทำให้นายประพันธ์นั้นต้องไปกู้ยืมเงินจากพ่อของเขา และนั่นทำให้พ่อของเขาโกรธมาก และได้ตัดหนี้สินออกจากตน นางอุไรจึงได้โต้กลับไปว่า จะไม่ให้นายประพันธ์จัดการทรัพย์สิน และนางอุไรได้กลับไปอยู่กับพ่อ
ต่อมามีข่าวว่าเธอไปเกี่ยวพันกับพระยาตระเวน เมื่อเจรจากัน นางอุไรยอมตกลงหย่า นายประพันธ์จึงกลับมาโสดอีกครั้ง
ฉบับที่สิบสามเขียนขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นายประพันธ์ได้เล่าถึงการกลับมาเป็นโสดของเขา เขานั้นมีความสุขมาก แต่ถึงอย่างนั้นการหย่าของเขากับแม่อุไรก็ทำให้เขาถูกนินทาติโทษ แต่เขานั้นไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเขาคิดว่าการแต่งงานเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่มีใครจะมาสุขหรือทุกข์แทนเขาได้
ส่วนนางอุไรก็อยู่กับพระยาตะเวนที่มีนางบำเรอทั้งหมดเจ็ดคน พวกเธอทั้งหมดนั้นแผลงฤทธิ์ เมื่อพระยาตะเวนไม่อยู่ นางอุไรทนไม่ไหวจึงขอไปอยู่กับคุณพ่อของเขา พระยาตะเวนเลยได้ตามไปง้อให้นางอุไรมาอยู่ที่ถนนราชประสงค์
และเขาได้เล่าอีกว่าตนนั้นได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วยกรมโรงเรียนพระบรมราชูปถัมภ์ ส่วนทางเสือป่าเขาได้เข้าประจำอยู่ในกรมม้าหลวงที่สมปรารถนาและได้เลื่อนยศเป็นนายหมู่เอก
และต่อมาก็มาถึงฉบับที่ สิบห้า แล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม นายประพันธ์ได้เล่าถึงงานเฉลิมพระชนมพรรษาว่าปีนี้ค่อนข้างสนุกมาก พระยาตะเวนก็เห็นด้วยเช่นกัน เนื่องจากยังเป็นชายโสด เพราะยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันโดยทางกฎหมาย และในช่วงนั้นพระยาตะเวนก็ได้ควงกับผู้หญิงคนหนึ่งบ่อยๆ เธอชื่อนางสร้อย แต่นางอุไรก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะถ้าเลิกกับพญาตะเวนจะได้รับความลำบากและต้องกลับไปง้อพ่อ ซึ่งเธอได้อวดดีไว้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพ่ออีกต่อไป จึงยอมที่จะอยู่นิ่งเฉย นอกจากนี้ยังได้พูดถึงสภาพสังคมฝรั่งว่า พวกฝรั่งเห็นว่าการมีภรรยาหลายคนไม่ทำให้รับความเสื่อมเสีย เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวในบ้าน ต่อมาในฉบับที่ สิบหก นะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม นายประพันธ์เล่าว่างานราชการทำให้เขาเพลิดเพลิน และได้เปิดกว้างความคิด พร้อมทั้งพูดถึงสโมสรต่างๆที่จัดตั้งขึ้น ซึ่งมักไม่สำเร็จ ยกเว้นสามัคยาจารย์สมาคม ที่ยั่งยืนอยู่ จากนั้นกล่าวถึงการดูละครคณะศรีอยุธยารมณ์ ชื่นชมการแสดง และแสดงความเห็นว่า ผู้หญิงที่มีลูกแล้วไม่จำเป็นต้องแก่หรือปล่อยตัว หากดูแลตัวเองและทำให้สามีมีความสุข ก็จะไม่ถูกทอดทิ้งค่ะ
ฉบับที่ สิบเจ็ด เขียนขึ้นเมื่อวันที่ สาม มีนาคม นายประพันธ์ได้เล่าว่าตนนั้นได้เลื่อนขั้นเป็นนายหมู่ใหญ่แล้ว หลังจากกลับบ้านไม่กี่วันนางอุไรก็มาของ้อคืนดี ด้วยเหตุที่ว่าพระยาตระเวน ต้องการบ้านที่ถนนราชประสงค์ให้กับนางสร้อย เมียรักของเขาเข้าอยู่ เขาจึงขอให้นางอุไรย้ายออกจากที่นั่น นางอุไรไม่มีเงินติดตัวเลย และถ้าจะกลับไปง้อพ่อของเขาก็กลัวจะขายหน้า เพราะอวดดีกับพ่อไว้เยอะ แต่นายประพันธ์ก็ได้แนะนำให้เขากลับไปง้อพ่อของเขา เพราะเขาไม่สามารถที่จะดูแลนางอุไรได้ นางอุไรจึงไปง้อพ่อและได้กลับไปอยู่บ้านพ่อของตน
ในฉบับที่ สิบแปด นะคะ ฉบับสุดท้ายแล้ว ในวันที่ สิบสาม เมษายน นายประพันธ์ได้เล่าว่า นางอุไรได้ตกลงแต่งงานกับหลวงพิเศษ ผลพาณิชย์ที่เป็นพ่อค้าแล้ว นายประพันธ์จึงคลายกังวล และนายประพันธ์เองก็ได้รักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อนางสาวศรีสมาน เป็นลูกสาวเจ้าพระยาพิสิทธิ์เสวก ทั้งสองฝ่ายคุยกันเป็นที่ต้องใจแล้ว และนายประพันธ์ได้ลงท้ายไว้ว่า ให้นายประเสริฐมาเป็นเจ้าบ่าว คุณค่าของเรื่อง หนึ่ง ด้านเนื้อเรื่อง หัวใจชายหนุ่ม เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นพระปรีชาสามารถในงานพระราชนิพนธ์ มีแก่นเรื่องชัดเจน น่าอ่าน น่าติดตาม สนุกด้วยลีลาและโวหารอันเฉียบคม แฝงพระอารมณ์ขัน เช่น การแต่งกายของแม่กิมเนยที่แต่งตัวดี แต่มีพระเครื่องเพชรมาก สอง ด้านความคิด เรื่องหัวใจชายหนุ่มมุ่งเสนอให้ผู้อ่านเห็นว่านักเรียนนอกในสมัยนั้นเป็นผู้นำแฟชั่น อย่างสุดโต่ง เมื่อปฏิบัติไปแล้วผิดพลาดก็ค้นพบตัวเองว่าต้องหาทางเลือกใหม่ที่เหมาะสม ทำให้ได้คิดว่าเราควรปรับและใช้ ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย สาม ด้านความรู้ แสดงให้เห็นวัฒนธรรมการแต่งกายที่เริ่มไว้ผมยาว และค่อยๆเลิกนุ่งโจงกระเบน หันมานุ่งผ้าซิ่น การใช้ คำทับศัพท์และสำนวนต่างประเทศ เพื่อแสดงความเป็นนักเรียนนอกของคนในสมัย คติธรรมที่ได้จากเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะคะ คุณค่าของความเป็นไทย ไม่ควรหลงลืมวัฒนธรรมไทย ควรเลือกรับสิ่งดีๆจากตะวันตกมาปรับใช้ โดยยังรักษาขนบธรรมเนียมของตน การยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาด มนุษย์ย่อมผิดพลาดได้ แต่ควรนำมาเป็นบทเรียนเพื่อปรับปรุงตนเองและอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขค่ะ ความรักที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่ขาดความเข้าใจย่อมไม่ยั่งยืน เหมือนความรักของประพันธ์กับอุไรที่จบลงค่ะ
การใช้เสรีภาพอย่างถูกต้อง หากใช้ในทางที่ผิด ย่อมก่อให้เกิดผลเสีย เช่น ความประพฤติของแม่อุไร ความยุติธรรมและความสามารถ ประพันธ์ยึดมั่นในความถูกต้อง ไม่พึ่งเส้นสาย แต่ก้าวหน้าด้วยความสามารถของตนเองค่ะ
พวกเราทั้งสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ